สวัสดีครับ ทรรศนะของฟุตบอล ในคืนวันนี้นะฮะน้าแมวให้บอลอังกฤษคู่หนึ่งเยอรมันคู่นึงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนนี้ตี 3นะฮะคู่เอกเลยครับสเปอร์กับลิเวอร์พูล ภาพรวมๆลิเวอร์พูลบุกมาได้เปรียบนะฮะ 0.25 เมตร ก็สเปอร์อยู่ที่ 6 ไม่แพ้ใครมา 7 เกมในทุกรายการนะฮะแพ้ครั้งล่าสุดก็คือแพ้เลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกในบ้านนั่นเองฮะ 0-2 ในลีกนี่ไม่แพ้มา 4 นะฮะนัดล่าสุดก็คือการบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-1นะฮะขณะที่บอลถ้วยก็บุกไปชนะวีคอมวันเดอร์เรอร์ส 4-1 นะฮะในบอล FA ครับเข้ารอบ 5 ไปเยือนเอเวอร์ตันนะฮะ ก็สเปอร์มีข่าวร้ายครับแบ็กซ้ายเจ็บทั้ง 2 คนเลยครับเบนเดวิส <coughs> แล้วก็เลกีลอนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขครับจะทำยังไงฮะให้แกเรตเบลเล่นทางซ้ายไหมหรือจะโยกดาวตัวสำรองอย่างแทนกันก้าไปเล่นตรงนั้นนะฮะหรือจะให้แซดโอริเย่ไปยืนแบ็กซ้ายก็ได้ถ้าเกิดว่า แมตต์โดเฮอร์ตี้ผ่านความฟิตมาเล่นแบ็คขวานะครับก็ต้องดูครับว่ามูรินโญ่จะแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะขณะที่ลิเวอร์พูลหลังจากบุกไปชนะพาเลส ในลีกอีก 5 นัดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 3 แพ้ 2 ล่าสุดนี่เหลือเชื่อแล้วครับแพ้เบอร์ลี่ 0-1 เสียสถิติไม่แพ้ใคร 68 เกมในแอนฟิลด์ไปเลยนะฮะ ในพรีเมียร์ลีกฮะแล้วก็ ในเอฟเอคัพก็ไปแพ้แมนยู 2-3 ฮะน้าแมวยังมองว่าสเปอร์แพ้ทางลิเวอร์พูลนะ ไม่รู้ฮะเล่นดีไม่ดีสภาพเป็นยังไงก็ตามฮะสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลแพ้ยาก ก็ มองว่าลิเวอร์พูลจะมีแต้มฮะลุ้นนะครับว่าจะเป็น 1 หรือ 3 แต้ม คู่ตี 2:30ฮะลีกก็2เยอรมันฮะคู่ St. Pauli กับโบคุม St. Pauli อยู่ดีๆก็ฟื้นขึ้นมาฮะตอนแรกโอ้โหดูมีแววว่าตกชั้นแน่ปรากฏว่าเก็บ 8 แต้มจาก 4 นัดนะโดยเฉพาะ 2 นัดล่าสุด บุกไปชนะฮันโนเวอร์ 3-2 แล้วก็เปิดบ้านชนะยานเลเกนบวก 2-0 หวานเจี๊ยบเลยฮะ ก็ขึ้นไปอยู่อันดับ 16 พื้นที่สีส้มละยังดีหน่อยนะ จุดอ่อนนะก็คือเกม รับฮะ 17 เกมโดนไป 30 ลูกไม่ใช่เรื่องดีนะ โบคุมฮะรองจ่าฝูงตามฮัมบูร์กอยู่ 4 แต้มต้องชนะให้ได้ฮะ เพราะว่ามีโฮสไตล์คิวมีแต้มเท่าพวกเขาอยู่ต้องชนะแล้วก็ 5 นัดหลังทำได้เยี่ยมฮะชนะ 4 เสมอ 1ด้วยการบุกไปชนะเปิดบ้านชนะเนิร์นแบก 3-1 ฮะใน 2 เกมล่าสุดแล้วก็ไปเยือนซานเฮาเซนก็เสมอ 1-1 น้าแมวมองว่าโบคุมเกมลุกดุดันเกมรับแข็งแกร่งกว่านะฮะซีมงโซแลกับ โรเบิร์ตซูสนะฮะโหซัดรวมกัน 17 ประตูฮะฟันธงฮะโบคุมซึ่งได้เปรียบ 0.25 เมตรจะบุกไปมีชัยที่บ้าน St. Pauli ครับ 2 ทีมเยือนเลยครับลิเวอร์พูลกับโบคุมครับผม